การเป็นนักอ่านตัวยงตั้งแต่ในวัยเด็กนับเป็นการวางรากฐานที่ดีสำหรับคนที่มีเป้าหมายจะเป็นนักเขียนในอนาคตและหากมีต้นแบบหรือได้รับแรงบันดาลใจจากนักเขียนที่มีชื่อเสียงมาช่วยจุดประกายและตกผลึกทางความคิดก็ยิ่งจะทำให้ถนนสู่การเป็นนักเขียนนั้นมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นทั้งหมดนี้คือปฐมบทในชีวิตของนักเขียนรางวัลซีไรต์ที่ชื่อชาติกอบจิตติซึ่งหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
ตอนเด็กๆเนี่ยผมอ่านหนังสือเยอะเวลาพักกลางวันก็จะเข้าห้องสมุดตอนผมเรียนมศสองผมอยากเป็นนักเขียนไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะนะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายก็ไม่มีใครมาทางนี้ สมัยก่อนมันจะมีสมุดปกแข็งร้อยหน้านะก็เขียนเป็นนิยายแล้วก็เอามาให้เพื่อนอ่านเช้าๆเพื่อนมาก็มันก็จะมาขออ่านละแต่ไม่มีใครในห้องอยากเป็นนักเขียนผมรู้สึกผมอยากเป็น จากนั้นมาก็ซื้อหนังสืออ่านพวกพ็อกเก็ตบุ๊กสมัยพี่อาจินต์ ปัญจพันธ์ลุงวงสวรรค์สวนนีสุคนธานพพรบุญยฤทธิ์ประกรณ์ปิ่นเฉลียวอ่านมาเรื่อย
พรสวรรค์ที่ติดตัวมาอีกด้านหนึ่งของอาจารย์ชาตินอกเหนือจากเรื่องของการอ่านการเขียนก็คือการวาดภาพจนนำไปสู่การตัดสินใจเลือกเข้าเรียนที่โรงเรียนเพาะช่างแต่ความจริงลึกๆแล้วความอยากเป็นนักเขียนของท่านก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
เขียนรูปก็เขียนได้ไม่ขี้เหร่หรอกก็ไปสอบเพาะช่างแต่ใจมันก็ยังอยากเขียนหนังสืออยู่โชคดีที่วิชาพวกองค์ประกอบศิลป์เนี่ยเราสามารถจะมาใช้ในการเขียนได้อย่างเราบรรยายใบไม้สีเขียวเราจะแยกได้ชัดกว่าคนอื่นเพราะเราเรียนมาทางนี้นั้นการพรรณนาเราก็เลยเออมันละเอียดขึ้น ผมจบเพาะช่างมาจะมาเขียนหนังสือเลยมันเป็นไปไม่ได้ในแง่ของการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะเพราะว่ามันต้องเป็นอาชีพผมก็หาอาชีพหลักผมก็ทำกระเป๋ากลางคืนก็เขียนหนังสือ จนวันหนึ่งก็แน่ใจว่าน่าจะใช้ได้แล้วมั้งก็ให้เพื่อนที่เขารู้เรื่องพวกนี้อ่านดูส่งไปก็ได้ลงจากนั้นก็มาเขียนนิยายขนาดสั้นแล้วก็มาเขียนเรื่องยาวหน่อยเรื่องคำพิพากษาเป็นเล่มที่สามตอนนั้นคนก็เริ่มรู้จัก
จุดเปลี่ยนสำคัญที่เกิดขึ้นกับนวนิยายเรื่องคำพิพากษาก็คือการสามารถคว้ารางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือรางวัลซีไรต์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมทั้งยังได้ถูกนำไปทำเป็นละครโทรทัศน์ภาพยนตร์และละครเวทีซึ่งนับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับนวนิยายเรื่องนี้
ช่วงนั้นสังคมนิยมก็ค่อนข้างจะแรงนะพูดถึงสิ่งที่มนุษย์กระทำกับมนุษย์ในเรื่องชนชั้นความยากจน การกดขี่ผมก็เลยเอาลักษณะมันก็การตัดสินกันเนี่ยมาใส่ในเรื่องนี้จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องแนวเพื่อชีวิตมุมมันเบี่ยงมามันพูดถึงเรื่องชีวิตพื้นๆในชนบทที่ว่าตัดสินกันเองมันก็ยังเป็นลักษณะงานซีเรียสอยู่เพราะว่าเราเองช่วงนั้นเราก็ชอบรู้สึกว่าเออมันถูกจริต ตัวละครอย่างตัวฟักเนี่ยเขา มีตัวตนจริงแต่เขาไม่ได้กินเหล้าตายไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะเขามีเมียชื่อยายอุ่นก็สติไม่เต็มบาทเหมือนกันที่ว่าสมทรงมาถกผ้าถุงให้เด็กๆดูยายอุ่นแกก็ทำอย่างนั้นเพียงแต่ว่าแกไม่ได้ไปถกใส่พระใส่เจ้าแต่เราต้องดัดแปลงเพราะเราเขียนหนังสือมันก็ต้องมีจินตนาการอ่ะนะ
หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปี นวนิยายเรื่องพันหมาบ้าจากปลายปากกาของอาจารย์ชาติก็เริ่มทยอยออกมาวางจำหน่าย เป็นที่น่าสังเกตว่านวนิยายเรื่องนี้แม้จะไม่ได้รับรางวัลใดๆ แต่กลับทรงอิทธิพลต่อแนวความคิดของเด็กหนุ่มในยุคต่อๆมาอย่างไม่น่าเชื่อ
ผมว่าหนังสือไม่เคยทำให้ใครเสียคนผมไปเชียงใหม่เด็กมสี่มห้ามั้งขี่มอไซค์กันมาเอาพันหมาบ้ามาให้เซ็นมันบอกมันจะไม่เรียนละมันจะเป็นออโต้ละผมบอกเออเจริญละเป็นไม่ได้แล้วนั้นเป็นหนังสือมันเป็นชีวิตวัยรุ่นผมผมมีเพื่อนอย่างนั้นอ่ะเป็นฮิปปี้นะไม่ใช่อันธพาลครองเมืองนะไม่ใช่นะ สองอย่างที่ผมต้องการในหนังสือเล่มนี้หนึ่งก็คืออยากให้ผู้ปกครองได้อ่านแล้วก็เข้าใจเด็กในปกครองของตนอันที่สองก็คือความรักระหว่างเพื่อนด้วยกันผลพลอยได้ก็คือเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งมันมีฮิปปี้รุ่นแรกของเมืองไทยชีวิตเป็นอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณภาพงานเขียนของอาจารย์ชาติกอบจิตติในแต่ละช่วงชีวิตยังคงไว้ซึ่งเนื้อหาสาระและอรรถรสที่ทรงคุณค่าสำหรับผู้อ่านอยู่เหมือนเดิม พิสูจน์ได้จากการที่นวนิยายเรื่องเวลาของท่านสามารถไปคว้ารางวัลซีไรต์ได้อีกเป็นครั้งที่สองแม้ระยะเวลาจะห่างจากครั้งแรกถึง สิบสอง ปีก็ตาม
ผมว่าเวลาผมชอบมากที่สุดนะในขบวนงานเขียนมันได้อย่างที่ต้องการทั้งเนื้อหาทั้งวิธีการแล้วมันอาจจะเป็นการตกผลึกที่เรามองชีวิตมันเป็นอีกอย่างละ
แนวคิดในการทำงานของอาจารย์ชาติกอบจิตติดูจะแตกต่างจากคนอื่นๆที่มักไม่ค่อยอยากจะก้าวออกจากพื้นที่ซึ่งเคยประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องแต่สำหรับท่านการได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำต่างหากถึงจะเรียกได้ว่าเป็นตัวตนหรืออัตลักษณ์ที่แท้จริง
ในแง่การทำงานนะผมชอบทดลองว่าอะไรที่ผมไม่เคยทำเนี่ยผมจะทำทั้งสามเรื่องเนี่ยอย่างคำพิพากษาพันหมาบ้าเวลาคุณจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันอะอะไรที่มันทำแล้วแล้วมันไปทำซ้ำเนี่ยมันน่าเบื่อเรื่องที่ทำซ้ำๆแล้วสนุกเนี่ยมีไม่กี่เรื่องลองไปคิดดู